สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะจะเฉิมกับสิพาพี่น้องนี่แหละค่ะพอดีเฮาขูดมันมาเนาะค่ะหลังจากเอาไปขายเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเฮาก็จะเหลือแบบนี้เนาะค่ะจะเฉิมกับบ่ปล่อยของไงนั่นเด้ค่ะเฮาก็จะมาหารายได้เนาะค่ะ ครับมื้อนี้จะเฮ็ดของหวานนะคะเฮ็ดของหวานเฮ็ดสองอย่างเด้อค่ะมื้อนี้เราก็จะมีข้าวโพดนำแต่ว่าบ่มีของหวานข้าวโพดเด้อค่ะข้าวโพดให้เพิ่นเฮ็ดกินเองค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะมีทับทิมกรอบเนาะค่ะถ้าเสริมสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือทับทิมกรอบแล้วก็สาคูมันม่วงเนาะค่ะแต่ว่าอันขั้นตอนแรกจะเสริมสิพาพี่น้องไปต้มน้ำตาลก่อนเพื่อว่าเป็นน้ำเสื่อมของสาคูไอ้ของอันนี้อย่างกันล่ะ ทับทิมกรอบค่ะ ไปค่ะตั้งหม้อเดือดๆก่อนเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเด้อค่ะครึ่งโลเด้อค่ะ ครึ่งโลหอมใส่ใบเตยลงไปน้ำน้ำเดือดแน่แล้วล่ะน้ำร้อนแน่แล้วล่ะลง บึบเอาว่าขันน้ำเขาว่าหลายไปแล้วก็ใส่ไปครึ่งโลก่อนเพราะเราจะต้องใส่น้ำตาลทรายอีกเด้อค่ะนี่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปละ นี่ค่ะน้ำตาลทรายอีกครึ่งโลก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเขาซีมอันอหย่างก็ล่ะคันเขาซีมแล้วมันบ่หวานเขาก็ใส่อีกก็ได้ค่ะเขาก็ใส่ไปก่อน ไปค่ะไปต้มไม่นี่เลยพี่น้องจนเพิ่นเดือดแล้วน้ำใสพุ่นละเขาอันสามารถเติมน้ำตาลได้อีกอยู่ดอกค่ะ
อย่างตัวเธอ
มาค่ะพี่น้องบัดนี้เขามาเตรียมมาเตรียมตัวทับทิมนะคะจากการใส่แป้งมันก่อนเด้อค่ะโรยกับพื้นไปก่อนบึดนึงค่ะ แล้วเขาก็จะเอาเออต้องเอาสามไม้ฉัน
นี่แหละเธอ
พี่น้องนี่ค่ะ อันนี้เป็นมันเผาเด้อค่ะพี่น้อง มันเผาค่ะ มันเผาหรือว่าบางทีพี่น้องทางบ้านพี่น้องอาจจะเอิ้นมันเกี่ยวเด้อค่ะหัวขาวๆนั่นล่ะ อืม
พอกัน
ใส่ลงไปค่ะ ปึ๊บแล้วก็ใส่สีแดงก่อนอันนี้ สีนี้ใส่เป็นอันนั่นเด้อค่ะถ้ามันเป็นสีอันเอียงก็ล่ะน้ำเฮโรบอยเด้อพี่น้อง
น้ำสละ
น้ำสลาบอกเพิ่นเอิ้นเดี๋ยวจะเอาเสริมเอาขวดเอาให้เบิ่ง อืม
แดงดีเยอะนะ
สีงาม สาคูเป็นตะเม็ดใหญ่นี่ ค่ะแล้วเราก็โรยลงไปเลยค่ะ โรยลงแป้งมันเนี่ยพี่น้องสิ อืมไม่ได้ใส่ให้ครบเนาะลืม ไม่ได้ใส่ถั่วซะละ พอละสีแดงพอละ
อืม
เดี๋ยวค่ะเขาก็ใส่ เกี่ยวลงไปก็มันติดกันใส่นี่ลงไปอีกแล้วค่ะ อันนี้เอ้ยหน่อยแล้วสอนมาค่ะนี่พี่น้องนี่แหละผู้สอนกับแม่นเอ้ยหน่อยเด้อค่ะ แล้วก็สาวนะคะ แล้วสัมพันธ์ติดกัน นี่ โอ้ทับทิมเฮามือนี่เป็นตะเม็ดใหญ่ดีนี่เนาะเธอเนาะ เป็นตะเม็ดใหญ่ดีค่ะทับทิมแม่ฮู ทับทิมกรอบแม่ฮู อืม เป้งจับสีหลายๆเนี่ยก็แสบเด้อ มันเป้งหน่อยมันบ่แสบมันบ่ขบกัน ได้แล้วไปเถอะนะ
ได้แล้วครับสีแดง
เราจะเสริมใส่แป้งจังหน่อยขึ้นค่ะ แป้งนี่เขาเอามาคลุกกันเพราะว่าบ่ให้เพิ่นจับกันนะคะให้เป็นตัวน้ำสีคลุกกับแป้งแล้วเพิ่นจะเป็นกรึบๆสีแดงได้ละค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะเสริมสิบห้าฮอนหาเนี้ยมาใส่อีกที่เป็นเนี่ยเธอ
นี่เขย่าออกครับ
เขย่าเด้อค่ะเขย่าแป้งออกเด้อพี่น้อง คันสั่นเพิ่นเสียนั่น คันบ้านเขย่าออกนะเพิ่นเสียนติดกันเป็นเป๊ะก้อนเมดเลยล่ะค่ะ
อืม
สีแดง สวยละ แป้งตัวนี้เขาบ่ทิมก็ได้ค่ะเพราะว่าบ่เป็นหยังเขาเฮ็ดผสมสีเอาหรอกค่ะ อืมอืมอืม
เดี๋ยวเขย่าไปกันนะพี่น้อง
ค่ะอ่อนกันค่ะสีเขียว แต่ว่าผสมกันอันเราเสริมบ่ได้นั่นเด้อค่ะนี่ปล่อยเพิ่นเป็นสีนั่นนะ
สีเขียวสีส้มด้วยนี่เฮ้เลย
นี่ค่ะเป็นน้ำสลัดแบบนี้ สีเขียวที่จืดนะ นั่นแหละนะมันเป็นสีเขียวนะนะ ไม่สีแดงไอ้สีส้ม
สีส้มครับ
สีส้มจะเป็นสีส้มมันจะสีงามนะค่ะใส่เหมือนเลยให้เป็นสีส้มมันจะเป็นสีงามเวลาออกมาน่ะมันเป็นสีใสสมๆนะพี่น้อง คลุกเลยค่ะ เพราะว่าสีพวกนี้มันอ่อน แต่มันก็สวยอยู่ ย้ำมันออกมาก็เป็นสีแบบนูดๆ สีนูดๆพี่น้อง
อืมสีส้ม
สีส้มหอมนี่สีส้มนี่เนาะ น้ำสลัดสีส้มนี่หอมหอม เฮ็ดสามสี ปกติทับทิมเปิ้นจะเฮ็ดสีเดียวดอกค่ะสีแดงแต่ว่าเฮานี่เฮ็ดสามสีเลย ทับทิมเขามันเป็นอันแบบอีหยังก็แล้วเพิ่นเอิ้น สีอันอีหยังก็ หลายๆสีนะคลาสสิก อ่าค่ะ
อ่า กูคือก็
สาวเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องอืมเป่งเรียกเข้ากันได้เนี่ยเธอ
ใส่อีก
เป่งบ่พอเป่งบ่พอ
ใส่อีก อืม
เป่งของติดเลยเปลืองแป้งขั้นทับทิมน่ะ
เปลืองแป้งยิ่งเดียวครับเจ๊
อ่ะจอให้แน่เนี่ยแม่
พอแล้วเลย
<laughs> บ่เขาเขาเห็นบ่ทันว่าหันมันสิจับกันเด้พี่น้อง
นี่
ถ้ามันเหนียวนะเขาจะจับกันเลยอันนี้นะ
อืม
อืมเอาออกกัน
หอมกินน้ำส้มนะครับ
เพื่อสิได้กินนั่นอีจริงมันก็กินได้เหมือนราคาเม็ดน้อยเม็ดใหญ่แต่ว่าเพียงแต่ว่าคันมันจับกันหลายเขาสิบ่ได้เป็นแบบเม็ดทับทิมที่แบบว่าสวยนะค่ะก็ต้องเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเสียอยากให้เป็นยุบให้ยุบมันหลุดเนาะ
มันเป็นตอนเป็น
โอ้เม็ดสมทนไง <laughs> ทับทิมเม็ดโอ้โหไง
เวนทับทิม
อันนี้สีส้มผสมแดงก็สิเป็นสีออกกึมๆเนาะค่ะเป็นสีโอรสพี่น้องย้ำสุกมันจะเป็นสีโอรสเด้อเนี่ยค่ะสวย อืมใส่กับสีแดงได้เลยค่ะนี่
ผสมไปเลยครับ
ปะยามเขาเห็นทั้งสีละเขาไม่ต้องแยกสีก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเวลานั้นเขาก็สิได้เป็นสีเดียวกันเหมือนคือเก่า โอ้ข่อยกับมาว่ามันติดกัน บัดไดเม็ดเม็ดทับทิมจังไง
ครับพี่น้อง
ทับทิมในหูไงค่ะเดี๋ยวฮอนอีกก้อนค่ะ
มาครับสีเขียวไป
สีเขียวปะเนี่ยค่ะ สีเขียวงามเอาแม่ห้อยเลย
เปิดพอดีครับโอเค
เมื่อพอดี ขอปะเนาะนี่เนาะ เหลืออยู่ที่ถุงนึงด้วย
พอแล้วละ
ไปเดี๋ยวจะเติมฮอนกันค่ะ ไปไหนค่ะพี่น้อง
สีเขียวเป็นสีแดงเนาะครับ
สีเขียวแป้งเพิ่นเป็นสีนี้ซื่อๆแต่ว่าตัวเพิ่นเกลียกเป็นสีเขียวแล้วก็มันก็เป็นอ๋อ มันก็เป็นสีเขียวเลยแหละ เด้เห็นปะอันแป้งอันนี้ซึ่งแป้งผสมกันซื่อๆคันเราจะเปลี่ยนแป้งดูๆน่ะมันบ่ไหวพี่น้อง ก็ต้องเปลี่ยนดูนะค่ะเพราะว่าลวกออกมาแล้วก็เป็นสีเขียวคือเก่า คันเราจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำหรือว่าเปลี่ยนเป็นสีเป็นสีไปเลยนะยังว่าทับทิมมันเฮ็ดสีเดียวนะส่วนลายมันเฮ็ดสีแดง มันสีงามทับทิมกรอบสีแดง ตัวนั้นมันแป้งด้วย ไปเฮ็ดอย่างอีกเนาะเฮ็ดลูกชิ้นบ่ <laughs> อืมอ่าค่ะไปเนี่ยไปลวกเลยเนาะพี่น้องเสริมฮอนเอานี่กันค่ะ
หมดแล้วครับ
มาน้ำเดือดสุดๆพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวสีเขียวใส่น้ำมันครับ
เบิ่งกันหลายปะ
เออขึ้นเสียเดียวได้บ่หลายดอก
อืมบ่หลายดิล่ะ
สีเขียวใส่น้ำเลยครับ
สีเขียวมาใส่นี่เด้อ เขียวลงไปน้ำเด้อค่ะ
ทำเรื่อยๆครับ
อืม อืมปานนี้เนาะค่ะพี่น้องล้อเพิ่นฟูนะค่ะเดี๋ยวเพิ่นฟูเองมันเนี่ยอันนี้คือเฮาเกี่ยวนี่คือใบเพิ่นติดกันช่วงเฮาเทซื่อๆเนี่ยเพิ่นบ่ติดกันราคาเนี่ยก้อนไผก้อนมันล่ะเพราะว่าน้ำเฮาเหลือเต็มที่ละ ล้อตะเป่งฟูค่ะตัวใดฟูน่ะมันสุก
ไปครับ
อ่า ฟูล่ะค่ะเอาตัวฟูกันก็ได้ เนี่ยเฮามานอกน้ำเย็นเด้อค่ะเนี่ยพี่ เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องฝ่ามานอกน้ำเย็นค่ะเพื่อเพิ่นสิจับกัน แล้วก็ไปตองตั้งหากค่ะ ไม่ฟูหมดเลยเห็นไหม ไป
ไปครับ
นี่ตักก็ได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ล่ะเอาเอาเตรียมน้ำเย็นไว้นอกพร้อมเด้อค่ะ
มาครับได้เวลาแล้วครับให้ครับบัดนี้
มาได้ค่ะ นิดเน็ตก็แบบลืม อ่ะแม่ก็จะนั่นเฮ็ด เม็ดอีกเนี่ยแล้วแม่ทำไมก่อน
นี่เด้อ๋อ
อืมนี่เด้อค่ะเขาเฮ็ดเป็นรูปอันนี้ออกมาแล้วเนาะพี่น้องให้พี่น้องมาไกลๆนะเธอ เขาก็จะมาใส่น้ำเสื่อมที่เขาต้มไว้เด้อค่ะพี่น้อง
นี่ครับเป็นวิธี ใส่น้ำเชื่อมครับ
น้ำเสื่อมที่ต้มไว้ เนาะค่ะ
ใส่กะทิครับ
เราก็มาใส่กะทิสองจองค่ะ
เนี่ยแล้วให้ครับ เนี่ยครับเคยเป็นสิเลย
มันก็จะเป็นแบบนี้นะค่ะ ละสิบบาท ของหวานค่ะพี่น้อง ทับทิมกรอบ
สีเขียวสีส้มสีแดงครับ
อืมงามงามของ หนึ่งสอง ยังเหลือของหวานอีกอยู่นะค่ะตั้งหม้อทาแล้วพี่น้องแล้วเติมกันเลยว่ามามัดอันนี้ทา มัดไปเลยแล้วจะพาไปเฮ็ดสาคูมันม่วงอีกได้ปะเนี่ยค่ะ ทำบ้านได้แล้ว สี สีงามเนาะแม่เนาะ สีพอดีอันสีส้มให้งามค่ะ
เดี๋ยวมึงเถอะเธอยกขึ้นเลย
สีส้มนะงามงาม
ยกขึ้นมึงเลย
เดี๋ยวค่ะมัดกัน
นี่เรียบร้อย
พี่น้องนี่ค่ะ สิบบาทค่ะ อืม อืม ค่ะจะเสริมมัดกับแม่ไปกันเด้อค่ะเดี๋ยวค่อยพาไปเบิ้งเมนูต่อไปเลยเนาะค่ะกะทิเอ้ยเอ็นเอียงกันนะสาคูมันม่วงค่ะ มาไปพี่น้องเฮ็ดสาคูเด้อค่ะ เฮ็ดสาคูมันม่วงค่ะ น้ำเดือดๆเสร็จปุ๊บใส่สาคูลงไปค่ะคนก่อนเด้อค่ะ มันจะติดมาเอาอีกถุงนึงก็ คนไปก่อนเด้อพี่น้อง จนเพิ่นเป็นอันตาใสๆพุ่นล่ะ ก็จะรู้ว่าสาคูสุกเด้อค่ะให้พี่น้องเตรียมน้ำเย็นนะไว้หน่อยนึง เพราะว่าเราเราก็ตักสามสี่เม็ดเนี่ยค่ะลงไปเบิ่งในน้ำเย็นเพราะว่าต้อยสาคูสุกนะเขาก็ยังบ่รู้เด้อค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบตาเขียดเนาะเพื่อนๆเนาะตาเขียด คนไปก่อนค่ะ คนไปก่อนเด้อค่ะ
นี่
ใส่มันก่อนได้อพี่น้องเพราะว่ามันเขาเนี่ยหัวอันนั้นดีอยู่ค่ะ บ้านนั่นหลายดอกพอดีมันสีเหลวรถเนี่ย เพราะว่าเสริมสกะเบิ้งเสริมเสียดายน้ำเสื่อมก็เลยยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะอันเบิ่นแขนอยู่เขาจะน้ำเสื่อมใส่เลย อืมพอดีอยู่ดิเนี่ยเนาะบ่แขนหลายดอกเนี่ยยังในใส่น้ำตาลอยู่ อืมบ้า ใส่น้ำตาลเอาค่ะ มาพี่น้องใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตาลทราย ลองพอกันค่ะ เอาซีมกันก็ได้ สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอาตักเบิ้งแล้วกันน้ำหวานเนาะก็ใส่อีกก็ได้เด้อค่ะน้ำตาลว่าเป็นอีหยังค่ะ
เอาอย่ามาให้กันนะเด้อ
นี่เลย
เอาให้กันนะ
<laughs> มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
สาคูมันม่วงค่ะใส่หน้ามะพร้าวเด้อค่ะตัวนี้นะ เขาจะใส่หน้ามะพร้าวเนาะค่ะ อืม
คือมันม่วงจ้า
อืม
อืม มาเลยตักเลยค่ะ สองสองเติง เอานั้นปะล่ะ
โอ้เสียงพาวันพร้อมครับ
ใส่มะพร้าวอ่อนพร้อมเด้อค่ะ อืม โอ้เบิ้งอัน
โอ้จะเสียไปพาวัน
เอาลืมใส่กะทิ
มาขาเฝ้าเลยครับลืมใส่ของกะทิ
ลืมใส่หอดกะทิไปเลยค่ะ ว่าไม่คู่ใดซอยเนาะพี่น้องเฮ็ดกันเองเมิดค่ะเพื่อสิไปหันมาหนีมามันกะ อย่าไปขายตะวินนั่นนะมันค่อยได้ขายดีซะ มันดูเหมือนแม่ค่ะ ลืมใส่กะทิค่ะ
นั่นใส่เนาะนั่นเธอลืมใส่มะพร้าวนั่นปะนี่ เธอถุงนั้นลืมใส่มะพร้าว
ไปแล้ว
บ้า โอ้เผาอ่อนพร้อมครับ
ไม่ต้องใส่
แม่ใส่กับข้าวให้นะไปแม่น
แม่นเธอ
เธอต้องใส่ตะกะทิ ไปยังสิบ่หลง
<laughs> ก็สิบ่หลงสิ
เออ
ใส่กะทิใส่มะพร้าวหลง
เอาเอาตักไว้บ่ได้ดิเดี๋ยวแม่นี่
ตักไว้บ่ได้นะ
ครับไม่แล้วนะพันเครื่องนี่นะ
ซ่อนไหม นั่นก็
ไปครับ
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
สาคูมันม่วงค่ะ
แม่จะใส่ให้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่จะใส่มะพร้าวให้ค่ะ หวานมันอร่อย สิบบาท
โอ้ของหวานล้วนๆมันนี่
นี่ คอนเทนต์ของหวานค่ะเพราะว่ามันถามหาดู มันถามหาหลาย
ของหวานขายแน่ครับ
<laughs>
นี่ว่ามีของหวาน ความเถอะความ
อืม
คือแบบ
อืม หายประทันแม่แล้วบัดนี้
มาทันละเธอขนาดใส่แต่กะทิ
มือมือเธอเอาถุงอันพานะ
คือแม่ค้าแล้วครับมันมีผามีเหอแล้วครับ
พากันหัวควรกันแม่มัดบ่ผ่านต้น ผู้หนึ่งอัน
มือ มือนั่นเหนียว
ไม่อยากบอกที่น้องมัน
เดี๋ยวเติมมัดต่อค่ะ
นี่ถุงถุง
ถ้าแม่ตักเร็วกันนั่นก็แม่ก็ใส่กะทิโอเค
อย่าผ่านเอาไม้ไว้นะผม หายหมดเลยนะ
เดี๋ยวใส่กะทิให้
หายหมดไว้นะ
อืมอืม
ปัญหาที่มัน
มามาข้าวนะ
เอาเลยแม่ตักเลย
โอ้โห
ของหวานค่ะมื้อนี้
ใช่ไหม
เอา อืมระวังดีๆด้วย
ตกโปกเขาในถุงได้เหรอ
เนี่ยเสียอร่อย
อันนี้ก็ไม่เป็นอย่าง
อืมข้าวก็ดี ดีนี่มาใส่ไว้ดี มาทุกก็ใส่ตัว
อ่าค่ะเร่งมือเลยได้อเป็นพี่น้อง มื้อนี้เอาสูตรน้ำหวานสองอย่างนะคะมาให้พี่น้องสูตรของเธอเสริมนี่ละค่ะโอ๊ย เอานั่น
มันเป็นพอที่มัน
นั่นไม่ค่อยเข้าหน้าเลย
พอที่เขา แล้วเป็นพอที่เราคน
สาคูมันม่วงพี่น้องอันนี้
แซ่บ ชิ้นมันแซ่บ นี่ชีวิตนะ
แต่ว่ามัดละสีงามนี่เนาะ
มันเป็น
สีขาวอ้วนร่วงงามงาม กะทิเขาพอปะนั่นก็ดีแล้วเนี่ยเนาะ
ที่ โอ้พี่นี่เป็นสมุนเนาะ เป็นโรคนอน
เดี๋ยวมัดไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจะเสริมกับในอัน จะเสริมกับแม่มัดไปก้อนไข่ในอุดมไปเตรียมข้าวโพดที่ยังค่ะเอาดาไปขายของน้ำกันค่ะมื้อนี้
เบิดแล้วครับพี่น้องมาเลย
หมดแล้วพี่น้องมาดูค่ะคุณนะของหวานเขาน่ะโจโก้อยู่มื้อนี่ อืมเพราะว่ามื้อนี้เขาเฮ็ดเมนูของหวานนะค่ะแล้วก็จะไปขายข้าวโพดพร้อม ของหวานนี่อย่างก็ล่ะ
มันม่วง
สาคูมะพร้าวสาคูมันม่วงมะพร้าวอ่อนนะเธอเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ทับทิมกรอบค่ะ
นี่ไว้
ทับทิมกรอบ ปึ๊บ คนได้กินเพราะใส่กะทิแบบนี้
นี่นะคนเขาจะใส่กะทิเนาะ
บัดเอาเอานะ
<laughs> ตั้งบ่ได้ดอกนี่
บัดออกมาเราค่อยซื้อกะทิหน่อยมาบัดนี้
อืม
อืม อืมพี่น้อง หลายอยู่เนาะเธอเนาะ
แม่น
อืมขอเห็ดอยู่ที่ขาของหวาน แม่ไข่นั่นเห็นนั่นน่ะ นะ
น่าลืมอ่ะ
<laughs> ลืมว่าสิเฮ็ดไปถุงนึงเพื่อคนบ่กินกะทิก็สั่น มันสิว่าเฮ็ดบ่สมบูรณ์
บ่มีดอกเห็นว่ามีเบิดแล้ว <laughs> โอ้อันนี้กูมีกะทิอยู่ว่ะ
<laughs> อ๋อนี่บ่มีกะทิผู้ใดเป็นล้ม เป็นล้มดันนะอหย่างก็ล่ะ เป็นความอันว่ามันเนี่ยก็ละพิษกับพ่อคือแม่นะ เรียกบอกข้าวนะเส้น
โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
อืมอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ค่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทไปเลยบัดนี้ค่ะพี่น้องกับนายหูดำกับสิสตาร์ทไปเลยเพิ่มข้าวโพดพร้อมมื้อนี้
จงให้ชิมเด้อ
ของหวานถุงละสิบเด้อค่ะมื้อนี้มีทับทิมกรอบกับไอ้ สาคูมันม่วงไอ้มะพร้าวอ่อนค่ะ เสียบถุงละสิบบาทเนาะค่ะจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้จะเสริมกันเดี๋ยวไปสนี่เลยเด้อค่ะกับแม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ